เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกล่อง studio น้อยกันนะครับ เพิ่งทำครั้งแรกแต่คิดว่าไม่น่ายาก งานฝีมือนี่ล้างมาตั้งแต่จบมหาลัยเอาไว้ถ่ายรูปในห้องถ่าย object โดยใช้กล่องนะฮะ แต่นี่คือกล่องเคสนะครับ Corsair Air ห้าสี่ศูนย์ เลยนะฮะกะไม่ขายแล้ว อุปกรณ์มี ก็เทป คัตเตอร์ แล้วก็ ไม้บรรทัด จริงๆ นี่มันเลื่อย แต่ว่า เอามาใช้แทนไม้บรรทัดก่อนเพราะอีกด้านมันเรียบ <laughs> ผมไม่มีไม้บรรทัด ดินสอ กระดาษไขเอาไว้กรองแสงแล้วก็ฉากขาว กระดาษเทาขาวธรรมดานะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มตัด อันนี้เดี๋ยวขีดดินสอ ไว้ก่อนว่าเราจะตัดตรงไหน อันนี้ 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 ต้องตัดสามด้านเลย มารื้อฟื้นงานฝีมือง่อยๆนะครับ หลังจากไม่ได้ทำงานสโมมากี่ปีแล้ววะเนี่ย <laughs> แบบประหยัดงบนะครับ แบบนี้ราคาไม่แพงนะ ทุกอย่างอุปกรณ์เนี่ย หาเอาตามในห้องเนี่ยแหละ ผมไปดูราคาชุดเซ็ตของมันอ่ะ ก็ดีนะ เป็นแบบพับได้เลย ขนย้ายสะดวก แต่ว่าอยู่ที่เท่าไหร่แปดร้อยเขามีฉากมาให้เปลี่ยนสีด้วย ได้ตั้งหลายสี พับเก็บได้ ตอนนี้เวลาตีสองครึ่งนะครับ มานั่งตัดกระดาษทำกล่อง studio นะฮะ เสร็จเริ่มตัด คัตเตอร์ ยี่สิบห้าบาท มันล็อกไม่ได้เลยดูดิ เปลี่ยนดีกว่า กะเอาไป โอเค ต่อไปนะครับ ใช้เวกัสนะครับ คือตัดต่อ ตัดต่ออะไร ตัดต่อ นี่ไง โอเค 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 ได้แล้ว โครงของ studio น้อย นะครับ ขั้นตอนต่อไปคือ เดี๋ยวเราจะต้องเอากระดาษไขมาแปะทุกด้านที่ตัด ตัดแบบนี้ถามว่ากลัวโต๊ะเป็นรอยไหม ไม่กลัวครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้โต๊ะทำอะไรอยู่แล้ว โอเค นี่คือหนึ่งด้าน ประมาณตรงนี้ โอเค ต่อไปตัดกระดาษแข็ง background ของสตูน้อย น่าจะลากเส้นก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้กรีดคัตเตอร์มันจะเบี้ยวคำถามคือแล้วกูว่าลากตรงหรือยัง ตอบคือ ไม่รู้เหมือนกัน กลัวโต๊ะเป็นรอย อ่ะ ไหน ลองสิ ตั้งขึ้นมาแบบนี้ อ่า ตรงนี้จะจะติดก็ต้องเฉือนออกนิดหน่อย เห็นไหมบอกแล้วว่ามันไม่ตรง อืม เนี่ยพอดีแล้วนะเนี่ย ติดแค่อีหั่นออกดีกว่า เกะกะว่ะ เออ อืม เท่านี้เอง แล้วที่เหลือด้านข้าง ตรงนี้ ตรงนี้สามด้านก็แปะกระดาษไขนะครับ อืม แปะไงดี แปะยังไงก็ได้ให้กระดาษไขมันติดอยู่กับ กล่อง หาซื้อทั้งหมดนี่ยังไม่ถึงร้อยเลยนะฮะ มันจะ ออกมาเป็นอย่างที่คิดไหม ด้านบน โอเค เสร็จจากนั้นก็เอาแผ่นกระดาษนะครับ ที่เราตัดวัดไซส์แล้วเนี่ย เอาไปวางเลย พื้นมันโค้งแบบนี้นะ จะดีกว่า จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาลบ สองหน้าเหลืองอ่อยเชียว จะอยู่ไหมเนี่ย ไม่รู้แหละ ไม่อยู่มันก็ต้องอยู่ แต่ล่างก็ แปะ แปะ แปะแปะอืม ทีนี้ เดี๋ยวจะมาลองใส่ไฟกันดู หาโคมไฟในห้องนี่แหละ มีอยู่สองดวง ก็เนื่องจากผมมีโคมไฟอยู่ดวงหนึ่งนะครับ นานแล้วของฟิลิป แต่ว่า มันเตี้ย มันสูงแค่นี้เอง เป็นหลอดไฟนิดเดียว แล้วก็ เอามาไว้ตรงนี้คงมองอะไรไม่เห็น ก็เลยเอาหนังสือมา มาเทิร์นไว้ ให้มันสูงหน่อย เออ มันจะได้ ไฟอยู่บนหัวนี้ได้นะฮะ ดูแสงข้างในสิ อืม ก็โอเค มืดไปนิดนึง แล้วก็ไปเอาโคมไฟให้ง่อยอีกอันหนึ่งเก่าๆเหลืองๆมา อืม โอเค พอใช้ พอถูไถได้มีไฟอยู่สองดวง จริงๆมีอีกดวงแต่ว่า ไม่รู้จะวางไว้ตรงไหนละ เดี๋ยวลองถ่ายดูก่อน อืม ก็โอเคนะ แต่รู้สึกแสงจะยังไม่พอ ถ้ามีแสงอีกสักดวงคงจะสวยกว่านี้ อืม ก็ถ่ายได้แหละ เป็นที่น่าพอใจ เดี๋ยวไปลองหา ไฟอีกสักดวงมาไว้ด้านข้าง ไม่ก็ ดูด้านบนให้สว่างกว่านี้จะดีไหม ประมาณนี้ได้ละ studio DIY ง่ายๆ สำเร็จฮะ สำเร็จ ถือว่าประสบความสำเร็จ ตอนตีสามครึ่ง ก็ ทำเองได้ครับ หากล่องมาสักกล่องหนึ่งกระดาษไขไม่กี่บาท กระดาษขาวเทาอีกไม่กี่บาท ก็เทปจบ ลองดูฮะ ขอบคุณครับ